สวัสดีครับ ผมลิขิตประกายสกุลนะฮะ วันนี้นะครับ เอ ไอ เราสามารถใช้พากย์เสียงนะฮะ เรียกว่าแค่ prompt ข้อมูลเข้าไปนะ แล้วมันสามารถที่จะเล่าเรื่องเล่า storytelling นะฮะ โดยที่เราไม่ต้องออกเสียงเอง ไม่ต้องพูดเองนะฮะ มันสามารถที่จะเล่าเสียงได้เอง โดยธรรมชาติแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติสูงมากๆเลยนะฮะทุกคนนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนิดนึงดีไหมอ่า ให้ดูตัวอย่างนิดนึงนะฮะ ก่อนที่ผมจะไปสอนแล้วก็บอก แอล เอ็ม ด้วยแล้วกันเนาะ
กลยุทธ์การเป็นลูกรัก เอ ไอ เนี่ยควรทำยังไงบ้าง
ได้เลยค่ะ ลองคิดเป็น step ง่ายๆ แบบนี้นะคะ หนึ่ง. เริ่มจากจับเทรนด์ก่อนเลย หาเรื่องที่กำลังมา สอง. สร้าง hook สาม วิให้ปังทำให้คนหยุดดูเกิด action ไวๆ สาม. ดึงให้อยู่ต่อในช่วง สามถึงสิบ วินาที ใช้เทคนิคตัดต่อ เสียง เล่าเรื่อง สี่. วัดผลออร์แกนิก เช็ค Analytics ดู average watch time ต้องเกิน สิบ วิ ห้า. ถ้าผลดีค่อยตัดสินใจว่าจะ boost ด้วย ad หรือเปล่า
อ่า เป็นไงบ้างครับทุกคนนะ ดูเหมือนเสมือนจริงอย่างมากนะฮะ ได้ยินเสียงเนาะเล่าเสียงมาอย่างเรียกว่าพรีเมียมเลยทีเดียวนะฮะ เหมือนคนเลยนะ ถ้าผมไม่บอกว่านี่คือ generate เอ ไอ นะ ทุกคนจะเชื่อว่า เฮ้ยเนี่ย มันคือเสียงของคนที่สนทนากันจริงๆ พูดกันจริงๆนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับวันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือ เอ ไอ ตัวนี้เนี่ยคือใช้ฟรีด้วยนะฮะ ไม่ได้เสียเงินเลยนะฮะใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวที่ผมเอามา prompt ให้ดูเนี่ยคือใช้ฟรีหมดเลยนั่นเองนะครับทุกคนนะ ตัวที่หนึ่งเนี่ยที่เราต้องเข้าไป search นะเข้าไป search ใน Google ก็ได้ฮะอ่ะเดี๋ยวทำตามผมก็ได้นะฮะ พิมพ์เข้าไปนะคำว่า notebook แอล เอ็ม อ่า notebook แอล เอ็ม นะฮะ มันจะเป็นบริการของทาง Google นะฮะ ดูดีๆนะ นี่ลิงก์นี้นะฮะ นี่ notebook lm google com นะครับ อ่ะ โอเค พอเรา search เข้ามาปั๊บนะฮะ เราก็จะเจอหน้าต่างประมาณนี้เราล็อกอินให้เรียบร้อยนะฮะ ล็อกอินด้วย Gmail นี่แหละนะครับสำคัญมากนะฮะ พอเราล็อกอินด้วย Gmail ปั๊บนะฮะ เรากดที่คำว่าสร้างเนี่ยนะฮะ หรือว่าแหล่งที่มาเพิ่มนะครับ อย่างบางคนเนี่ยก็ยังไม่ขึ้นหน้าต่างนี้นะครับ ให้กดคำว่าเพิ่มข้อมูลนะฮะ หรือว่าสร้างข้อมูลนะฮะ ซึ่งเราสามารถที่จะใส่ข้อมูลอะไรได้บ้างนะครับ step ที่หนึ่งนะฮะ สามารถใส่เอกสารได้นะ ไฟล์สไลด์ได้ ซึ่ง เอ ไอ จะอ่านตามนั้นเลย โอเคไหมหรือเว็บไซต์หรือว่าลิงก์ YouTube นะครับ ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ ลิงก์ YouTube นะฮะ อ่า เห็นลิงก์ YouTube ประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนิดนึงนะครับ ก่อนผมสอน เนี่ย อันนี้ผมเอาเป็นลิงก์ YouTube ของผมมา นี่เห็นนะ ผมก็จะแบบโอเคไปเอาช่อง YouTube ของผมมานะครับ YouTube ลิขิตประกายสกุลเนี่ยปั๊บนะ ผมก็ให้มัน generate ข้อมูลมาประมาณเนี้ย เห็นภาพไหมเออ นะฮะ ให้มัน generate ข้อมูลนะครับ เอ ไอ มาประมาณนี้ โอเคไหม อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ทีนี้เนี่ยผมทำยังไงต่อนะฮะ ผมก็ generate ข้อมูล export ออกมา
แค่เป็นลูกรัก เอ ไอ เงินทองไหลมาเทมา
เห็นไหมมันก็จะมีข้อมูลมานะครับ แค่กดสร้างข้อมูลแค่นั้นเลย นะฮะ ที่มันจะสามารถข้อมูลออกมานะครับ แต่มันจะมีเทคนิคด้วยนะฮะ คือเราอาจจะต้องใส่ prompt ข้อมูลนะครับ อย่างเช่นกำหนดสไตล์กำหนดอารมณ์ในการพูด จังหวะการพูดนะฮะ หรือว่าหัวข้อในการพูดนะครับ อันนี้เราอาจจะต้องไปกำหนดมันสักนิดหนึ่งนั่นเองนะฮะ เห็นภาพไหมเห็นภาพไหมนะครับอ่ะวิธีการทำนะฮะง่ายๆนะครับอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างเลยแล้วกันโอเคไหม นะนี่เรากดเพิ่มที่ตัวนี้ นะครับ แล้วเรามาที่ตัวไหนฮะ YouTube นะ YouTube ตัวนี้ สมมติผมอยากได้ generate เอ ไอ สักตัวหนึ่งนะครับ ให้มันสรุป ข้อมูลตรงนี้ให้ผมปั๊บนะ ผมเอาคอนเทนต์ตรงนี้นะฮะคอนเทนต์ เอ ไอ นะมีโฆษณาด้วย นะ <laughs> เชิฟนะ ผมก็ เอาข้อมูลมาปุ๊บ ทำไงฮะ เอาลิงก์มาวางครับทุกคน ปึ้งนะกดแทรกตรงนี้ฮะ ชึบเนี่ยมันจะมาลิงก์ตัวที่สองเห็นนะ อ่าลิงก์ตัวที่สองมาแล้วนะครับ เราไม่เอาตัวแรกเพราะ เอ ไอ ตัวแรกเนี่ย เรา generate ไปละเรียบร้อย โอเคไหมเรา generate ไปละเรียบร้อยนะครับ เราก็เอามาจาก YouTube เมื่อสักครู่นี้ อ่าเห็นนะคนละคลิปกันนะ คนละตัวกันนะฮะ คราวนี้ อีกตัวหนึ่งนะฮะที่เราสามารถ ทำได้นะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลบก่อนนะฮะ ไป นะครับ อ่ะนี่เห็นไหมมันจะมีข้อมูลกลยุทธ์ตรงนี้นะครับ ผมอาจจะอ่ะ ขอแบบเริ่มใหม่อ่ะ ขอเริ่มใหม่ อันนี้ง่ายๆนะครับ เริ่มใหม่หน่อยอ่ะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมทำคอนเทนต์แยกให้นะฮะตรงนี้เดี๋ยวเรื่องการสนทนากับแชท อ่ะตรงนี้นะฮะทุกคนจะเห็นด้านขวามือตรงสตูดิโอเห็นนะเห็นตรงนี้ อ่ะ มีคำว่าปรับแต่งถ้าเรากดสร้างเลยมันจะสร้างตามนั้นเลยนะฮะซึ่งมันจะพูดอะไรก็ไม่รู้นะครับอาจจะอิงข้อมูลตามข้อมูลที่เราทำช่อง YouTube หรือว่า Dialog ตามที่ prompt ที่เราใส่ข้อมูลเข้าไปจากอาจจะเอามาจาก ChatGPT นะฮะหรือว่าอาจจะเอามาจาก Doc Google อะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะแต่ถ้าเรากำหนดให้มันนิดนึงนะฮะให้มันกำหนดให้มันนิดนึงนะครับสมมติว่าเราพิมพ์ว่า จำลองนะคุณเป็น ผู้เชี่ยวชาญ ผู้เชี่ยวชาญด้าน เอ ไอ อ่าระดับโลก เนี่ยเห็นนะมันมันจะเป็นการแบบพร้อมข้อมูลแล้วก็แบบเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็เล่าในเรื่องนั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญแทนเราโอเคป่ะอันนี้เป็นวิดีโอผมนะไปเอาข้อมูลมาจากผมนะฮะแล้วคุณกำหนดตรงนี้นิดนึงนะครับปรับไฟล์เสียงนะครับบอกว่าเออให้เล่าในหัวข้ออ่าเล่า หัวข้อนี้อ่าเล่าหัว เล่าหัวข้อว่าอะไรฮะ เออ เมื่อเป็นลูกรัก เอ ไอ ลูกรัก เอ ไอ ยอดโต ยอดขายโตอ่ะยอดขายโต สิบ เท่าอ่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็อาจจะกำหนดนิดนึงนะครับ กลุ่มเป้าหมายนะฮะ กลุ่มเป้าหมายนะฮะ เป็นคนชอบ เอ ไอ อะไรเงี้ยนะฮะ อารมณ์นะฮะ เอาแบบสไตล์ก็ได้ครับนะสมมติผมอยากได้สไตล์การพูดแบบนุ่มๆ นุ่มๆ อ่า อบอุ่น อบอุ่น อ่า ประมาณนี้นะครับ ผมกำหนดคร่าวๆประมาณนี้นะ แล้วผมกดสร้างนะฮะ อยากได้สไตล์ภาพนะ ผมกดสร้างเลยฮะ ลองดูนะ กดชึบนะฮะ ก็อาจจะใช้เวลานิดหนึ่ง บางคนอาจจะใช้นาที สอง นาทีนะฮะ บางคนอาจจะประมาณ ห้า นาทีเลยนะฮะ ในขั้นตอนนี้ แล้วเราก็เอาเสียงตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดไฟล์มา โอเคปะดาวน์โหลดไฟล์มานะครับ เราก็จะได้ไฟล์เสียงนะฮะ แบบจำๆโอเคปะเราจะได้ไฟล์เสียงแบบโคตรพรีเมียมนะฮะ แบบตัวอย่างแบบเมื่อกี้นี้นะฮะที่ผมทำให้ดูนั่นเองนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เปิดให้ดู
คือ เอ ไอ มันมีด่านทดสอบของมันเอง
ใช่ค่ะ ด่านแรก สาม วินาทีวัด engagement
อ่า ประมาณนี้นะฮะ เห็นภาพไหมฮะทุกคน เห็นภาพไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้เสียงมาแล้วนะฮะ เราก็เอาไปเข้าโปรแกรมตัดต่อนะฮะ อาจจะเป็น CapCut หรือ DaVinci ก็แล้วแต่นะครับ ใส่ sound ใส่รูปภาพ ใส่เอฟเฟกต์นะฮะ ที่เราอาจจะเคยได้เรียนกันมาก่อนหน้านี้นะฮะ ใครที่สนใจในการมาเรียนกับผมนะฮะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ตามที่อยู่ด้านล่างตรงนี้แล้วกันเนาะนะฮะ หรือใครที่โอเคอยากจะลองทำนะฮะ สามารถดูคอนเทนต์เพิ่มเติมของเรานะฮะ ในช่องนี้กันได้นั่นเองนะครับผมนะฮะสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับ แอล เอ็ม ตัวใหม่ฮะ NotebookLM นั่นเองฮะ ของบริการของ Google นะฮะ เจ๋งมาก ๆ เลยในการพากย์เสียงนะครับ Podcast นะครับ หรือว่าเอาไว้เล่าเรื่องต่างๆนะฮะ ใน Storytelling ในช่องของเราได้นั่นเองครับทำให้การทำงานของเราเนี่ยง่ายขึ้นเพียงแค่ดีดนิ้วเท่านั้นเองนะฮะ เจอกันใหม่ใน episode หน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ